พื่อเพิ่มความสูงเด็กชายใช้เข็มทิ่มต้นขาตัวเองทุกวัน ยิ่งไปกว่านั้นคือยังแทงอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 10 ปี แม่อยากช่วยแต่ไม่จำเป็นผมทำเองได้ คุณรู้หรือไม่ว่าเด็กชายที่แข็งแกร่งคนนี้คือใคร เขาคือเมสซี่ สิ่งที่น้อยคนนักจะคาดถึงคือ เด็กชายที่พัฒนาการช้าคนนี้ ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเขาจะกลายเป็นตำนานในสนามอีกครั้ง ตั้งแต่เด็กเมสซี่ตัวเล็กกว่าเด็กคนอื่นๆ ในวัยเดียวกันมาก ยายมักจะพาเขาไปดูบอล ครั้งหนึ่งก่อนเริ่มการแข่งขัน นักเตะอายุน้อยคนหนึ่งในสนามกลับมาช้า โค้ชกังวลมาก คุณยายจึงกล้าชวนหลานชายไปลองสนาม โค้ชมองเมสซี่ด้วยความดูถูก เด็กที่ทั้งผอมและอ่อนแอจะเตะลูกฟุตบอลได้อย่างไร แต่คุณยายมั่นใจมาก เขาวิ่งเร็วราวกับกระสุน เธอเตะตำแหน่งไหน ทุกตำแหน่งครับ ไม่เหลือใครแล้วโค้ชจึงเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งโยนเสื้อทีมให้เมสซี่ แบบนั้นการแข่งขันฟุตบอลรายการแรกในชีวิตของเมสซี่เริ่มต้นขึ้น ทันใดนั้นขากรรไกรของผู้ชมทั้งหมดก็ต้องค้าง เด็กชายที่เตี้ยกว่าเด็กคนอื่นๆ คนนี้ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วหรือเทคนิคการเลี้ยงบอลยืนเหนือเด็กในวัยเดียวกันทุกคน การแข่งขันเริ่มขึ้นได้ไม่นาน เขาก็แซงหน้าผู้ทำประตูสูงสุดไปแล้วนับไม่ถ้วน ผู้ชมทุกคนยืนขึ้นและให้กำลังใจเขา แม้แต่โค้ชยังขอร้องคุณยายให้พาเมสซี่มาที่นี่ทุกวันเพื่อให้เขาฝึกซ้อม คนที่นั่นจะคาดไม่ถึงว่าชื่อลิโอเนล เมสซี่นี้จะโด่งดังไปทั่วโลกในอีกหลายปีข้างหน้า น้อยคนนักที่จะรู้ว่าทำไมทุกครั้งที่เมสซี่ลงสนามเขาจะชู2นิ้วขึ้นฟ้า ที่จริงเขากำลังปลอบวิญญาณของคุณยายบนสวรรค์ คุณยายเป็นคนพาเขามาเตะฟุตบอล เธอมักจะให้กำลังใจเมสซี่ตัวน้อย หลานตั้งใจฟังดีๆ หลานจะเป็นนักฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลก ได้รับอิทธิพลจากคุณยาย ตั้งแต่เด็กเมสซี่ถือว่าฟุตบอลเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขา ไม่ว่าจะไปที่ไหนเท้าจะเลี้ยงลูกบอลเสมอ พรสวรรค์ที่โดดเด่นด้วยความพยายามทุกวันทำให้เมสซี่กลายเป็นราชาแห่งสนามอย่างรวดเร็ว ทุกการแข่งขันที่มีเขามักจะนำมากกว่า 2 ประตู แต่ในการแข่งขันที่สำคัญ เมสซี่บังเอิญขังตัวเองในห้องน้ำ เมื่อการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้น ไม่มีทางอื่นเขาจึงต้องพังหน้าต่างเพื่อออกไป จากนั้นวิ่งเหมือนบินไปที่สนามฟุตบอล แต่เมื่อเขาไปถึงที่นั่น การแข่งขันเหลือเวลาอีก 20 นาทีเท่านั้น ทีมกำลังแพ้ไปด้วยสกอร์ 0-2 โค้ชให้เมสซี่ลงสนามแทนทันที ไม่คาดคิดว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนไปทันที เขาเลี้ยงบอลผ่านอีกฝ่ายไปอย่างต่อเนื่อง เล่นผ่านแนวรับของอีกฝ่ายด้วยเทคนิคที่น่าทึ่ง จากนั้นทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่อง พลิกสถานการณ์ด้วยกำลังของตัวเอง ชัยชนะครั้งใหญ่ ทีมกลายเป็นแชมป์ สมาชิกแต่ละคนในทีมจะได้รับจักรยาน1คัน แม้เมสซี่จะเรียกฝนเรียกลมในสนามฟุตบอลได้ แต่กลับไม่มีพรสวรรค์ในการเล่นเกมฟุตบอล เมื่อเล่นกับเพื่อน พวกเขาเต็มไปด้วยพิธีกรรม ก่อนเล่นทุกครั้งจะใส่เสื้อบอล ส่วนเมสซี่มักจะเลือกเสื้อตัวเดียวเสมอ มันคือหมายเลข 10 ของบาร์เซโลนา และเขาจะคาดไม่ถึงว่าหมายเลขนี้จะกลายเป็นของเขาเองในอนาคต ติดตามเขาเพื่อรับความภาคภูมิใจอันไร้ขอบเขต และตอนนี้เมสซี่กำลังพบกับแอนโตเนล่าพี่สาวของเพื่อนรักเป็นครั้งแรก และเป็นภรรยาคนเดียวกับที่ดูแลเขามาอีกครึ่งหนึ่งของชีวิต ในช่วงเวลาที่ทั้งครอบครัวกำลังคิดว่าเมสซี่จะประสบความสำเร็จในเส้นทางฟุตบอลอาชีพ ชีวิตกลับเล่นตลกกับเขา พ่อแม่พาเมสซี่เด็กพัฒนาการช้าไปตรวจสุขภาพ ในที่สุดก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคฮอร์โมนการเจริญเติบโต ข่าวร้ายของครอบครัวนี้เหมือนฟ้าแลบในท้องฟ้าที่แจ่มใส ส่วนเมสซี่กลับสนใจเพียงสิ่งเดียว ผมสามารถเล่นฟุตบอลต่อไปได้หรือไม่ แม้ว่าภาวะเศรษฐกิจของครอบครัวจะตึงตัวมาก แต่พ่อแม่ยังคงตัดสินใจที่จะรักษาเขาไปรับการฉีดฮอร์โมนการเจริญเติบโตเป็นประจำ ตอนนั้นเมสซี่ก็แข็งแกร่งมาก เด็กชายวัย 11 ขวบสามารถฉีดยาให้ตัวเองได้ อย่างไรก็ตามสิ่งดีๆไม่คงอยู่ตลอดไป วิกฤตเศรษฐกิจกระทบอาร์เจนตินา พ่อของเมสซี่ตกงานสำหรับครอบครัวที่มีงบจำกัดอยู่แล้ว ไม่ต่างอะไรจากบ้านที่รั่วแล้วพบกับคืนฝนพรำสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ครอบครัวไม่สามารถจ่ายค่ารักษาของเมสซี่ได้ พวกเขาฝากความหวังไว้กับ2ทีม ที่กำลังสนใจเมสซี่อยู่ นีเวลโอนบอยและริเวอร์เพลทแต่พวกเขาทั้งหมดปฏิเสธที่จะจ่ายค่ารักษาของเมสซี่ เพราะไม่มีใครแน่ใจ เด็กที่มีความผิดปกติของฮอร์โมนการเจริญเติบโตนี้จะประสบความสำเร็จได้ การเดิมพันนี้อันตรายเกินไปสำหรับพวกเขา โชคดีที่ในที่สุดทีมฟุตบอลสเปนยื่นมือเข้ามาหาเขา นั่นคือบาร์เซโลนา แบบนั้นพ่อพาเมสซี่วัย 13 ปีไปยังสถานที่แห่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในทีมเยาวชน เมสซี่ตัวเล็กไม่เหมาะกับทีมจริงๆ เพื่อนร่วมทีมดูถูกเขา และมักจะเยาะเย้ยรูปร่างที่ผอมแห้งของเขา แต่เมื่อลงสนาม พรสวรรค์ของเขาทำให้ทุกคนตะลึง หลังจากจบการฝึกโค้ชไปที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าทันที เธอชื่ออะไร เมสซี่ เมสซี่ หัวหน้าทีมบาร์เซโลนาชมวิธีการเล่นของเมสซี่ในสนาม ก็ปรบมือให้ทันทีไม่ว่าค่ารักษาในอนาคตจะสูงขนาดไหน พวกเขาก็ตกลงที่จะจ่ายเงินให้เมสซี่ได้รับการรักษาที่มั่นคงที่สุด ความผิดปกติของฮอร์โมนการเจริญเติบโตของเมสซี่กำลังค่อยๆหายขาด แม้จะไม่สูงมาก แต่ความสูง1เมตร7ก็ไม่เลว ท้ายที่สุดเขาแซงไอดอลมาราโดน่าไปแล้ว เมสซี่วัย 16 ปีถูกเรียกตัวเข้าทีมบาร์เซโลนา ในเวลานั้นทีมชาติสเปนกำลังวางแผนที่จะเชิญเด็กมีพรสวรรค์คนนี้เข้าร่วมทีม ข่าวนี้ไปถึงหูของเชฟชาวอาร์เจนตินาในสเปนอย่างรวดเร็ว เขาไม่ต้องการสูญเสียความสามารถของประเทศ ดังนั้นจึงไปที่โรงแรมเพื่อขัดขวางโค้ชหลักของอาร์เจนตินาทำงานอย่างหนักเพื่อส่งเสริมเมสซี่กับเขา แต่กลับได้รับการดูถูกของเขาแทนคำตอบ แต่เมื่อโค้ชหลักกลับมาถึงห้อง บังเอิญเห็นเมสซี่เล่นฟุตบอลในทีวี เขาลืมตาทันที ตั้งใจฟังสิ่งที่ฉันพูดนะ ฉันอยากให้คุณช่วยฉันตามหาเด็กคนนั้น เขาอยู่ในทีมบาร์เซโลนา ชื่อเมสซี่จำได้ไหม ลิโอเนล เมสซี่ อาร์เจนตินาได้รับข่าวด่วน ใช้เวลาแค่ 40 นาที ก็พบพ่อของเมสซี่ ต้องเผชิญกับคำเชิญจากสเปนและอาร์เจนตินาพร้อมกัน เมสซี่ไม่มีความลังเล เลือกมาตุภูมิที่รักอย่างแน่นอน ตั้งแต่นั้นมาเมสซี่ก็สวมเสื้อสีน้ำเงินขาว เล่นให้กับอาร์เจนตินา และสนามรบหลักของเมสซี่ยังคงอยู่ที่สโมสร แม้ว่าเขาจะอายุเพียง 16 ปีแต่เขาก็มีความสามารถมาก แต่ในบาร์เซโลนาซึ่งมีดวงดาวนับพันในเวลานั้น เขายังไม่โดดเด่นมาก ด้วยบุคลิกที่ชอบเก็บตัวเมื่อเวลาผ่านไปเขาค่อยๆ พบว่ามันยากที่จะกลมกลืนกับผู้คน จนกระทั่งปีศาจแห่งฟุตบอลโรนัลดินโญ่ปรากฏตัวขึ้น จึงช่วยเมสซี่ให้พ้นจากสถานการณ์ที่ยากลำบากได้อย่างสมบูรณ์ ในเวลานั้นโรนัลดินโญ่ชอบเมสซี่มาก ปฏิบัติต่อเขาเหมือนน้องชายของตัวเอง ประตูแรกของเมสซี่คือการช่วยเหลือจากโรนัลดินโญ่เมื่อเฉลิมฉลอง โรนัลดินโญ่รักจนแบกเมสซี่ไว้บนหลัง ฉากคลาสสิกนี้ต่อมาได้กลายเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ภายใต้ความช่วยเหลือของโรนัลดินโญ่ เมสซี่เติบโตเร็วมาก กลายเป็นกองหน้าคนสำคัญที่ขาดไม่ได้ของบาร์เซโลนา เมื่ออายุ 21 ปี โรนัลดินโญ่พี่ชายคนโตออกจากสโมสร เมสซี่กลายเป็นผู้นำคนใหม่ การเดินทาง 10 ปี เขาช่วยให้บาร์เซโลนาคว้าแชมป์มานับไม่ถ้วน และยังได้รับรางวัลรับลูกบอลทองคำอย่างต่อเนื่อง 7 ครั้ง และช่วยให้เขาได้รับอีกฉายาว่าราชาแห่งฟุตบอล ความสำเร็จนั้นเพียงพอที่จะเรียกเขาด้วยคำสองคำว่ายอดเยี่ยม แต่ชีวิตเขายังมีเรื่องน่าเสียใจที่สุดเรื่องหนึ่ง นั่นคือการคว้าแชมป์ถ้วยเฮอร์คิวลิสในฟุตบอลโลกปี 2014 ที่บราซิล อาร์เจนตินามีกองหน้าที่แข็งแกร่ง และได้คะแนนดีที่สุด พร้อมผู้เล่นชั้นนำมากมาย เมสซี่ อิกวาอิน อาเกโร ปาลาซิโล ลาเวซี ซานโต พวกเขาก็ไม่ทำให้ความคาดหวังของผู้ชมผิดหวัง โดยชนะทั้ง 3 นัดรวดในรอบแบ่งกลุ่ม ผ่านเข้ารอบคัดเลือกทันที เข้าชิงกับเยอรมันได้อย่างสะดวก อาจเป็นเพราะโชคชะตาไม่อาจทำลายได้ บางทีมาริโอ เกิทเซอาจดูดโชคทั้งหมดในโลกไป ท้ายที่สุดแล้วเมสซี่ก็พลาดถ้วยเฮอร์คิวลิส หลังจากการแข่งขันจบลง สายตาเมสซี่จับจ้องไปที่ถ้วยเฮอร์คิวลิส ทำไมถึงเจ็บใจขนาดนี้ ในฟุตบอลโลกครั้งต่อมาที่รัสเซีย เมสซี่กลับอาร์เจนตินา แม้ว่าเขาจะมีวิธีเลือก ส่งบอลและยิงที่น่าทึ่ง ซึ่งพาอาร์เจนตินาผ่านเข้ารอบได้ แต่น่าเสียดายที่ฟ้าแกล้งคอวอ พวกเขาเผชิญหน้ากับการป้องกันแชมป์ในช่วงต้น เผชิญหน้ากับทีมฝรั่งเศสที่แข็งแกร่ง สุดท้ายอาร์เจนตินาก็พ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์ 3-4 เสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น เมสซี่แหงนมองท้องฟ้าเป็นเวลานาน เลนส์แพนรอบตัวเขา ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขากำลังคิดถึงฉากที่ไอดอลของเขามาราโดน่าคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก และอาจจะชวนให้นึกถึงถ้วยเฮอร์คิวลิสเมื่อ 4 ปีที่แล้ว 4 ปีมาถึงและจากไป นี่คือการเดินทางในฟุตบอลโลกครั้งที่ 5 ของเมสซี่ เขาอายุ 35 ปีฟอร์ม และพลังของเขาในสนามไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อย่างไรก็ตามผมเห็นว่านั่นเป็นความทุ่มเทของผู้เล่นเพื่อความฝันของเขา เป็นนักเตะที่มีใจรักในฟุตบอลอย่างแท้จริง อาจเพียงแค่ต้องการโชคอีกเล็กน้อย นกอินทรีทุ่งหญ้าเท่านั้นที่จะสามารถบินขึ้นได้อีกครั้ง ใช้ความฝันเป็นม้าและความทะเยอทะยานที่จะเหยียบเมฆสีฟ้า มาวาดรัศมีเจิดจรัสกับเพื่อนร่วมทีมของเราในทุกการเดินทางทั้งใกล้และไกล หวังว่าจะได้เห็นรอยยิ้มที่มีความสุขของเขาในกาตาร์ หวังว่าเขาจะได้เป็นราชาแห่งฟุตบอลอย่างเป็นทางการในช่วงนี้